สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือราคาถูกราคาประหยัดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung เป็นมือถือที่อยู่ในเรทราคาประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นมือถือที่รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี แล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วเป็น เอ ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่ก็ เอ ศูนย์ หก ยังเป็นมือถือที่ขายดีนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษในช่วงสิ้นปีนะครับ สรุปมาให้ได้ดูกัน ช่วงนี้เหลืออีกเพียงแค่ประมาณ สาม วันเท่านั้นนะครับ ก็จะผ่านพ้นไปแล้วสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ใครที่กำลังอยากจะซื้อมือถือในช่วงนี้ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ หรือว่ามีงบสัก สองถึงสามพัน บาท สามารถมาสั่ง Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี รุ่นนี้ไปใช้งานได้นะครับในเรื่องของสเปคต้องบอกว่ารุ่นนี้ใช้ดีทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ได้ดูกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี รุ่นนี้เขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอภาพจะเป็นจอแบบ พี แอล เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับ เป็นชิป MediaTek Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ หน่วยความจำนะครับ แรมมีให้เลือก สอง แบบก็คือ แรม สี่ แล้วก็ แรม หก ส่วนรอมมีทั้ง หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไฟได้ ยี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้นะครับ เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา มีให้เลือก สอง สีนะครับ เป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็สีดำนี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี รุ่นนี้ เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันบ้าง ซึ่งก็จะมีมาให้ดูทั้งสองแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญาไม่ติดโปรนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่จะราคาพิเศษจะเป็นการซื้อแบบติดสัญญาหรือว่าติดโปรนะครับ จากทั้งสามค่ายมือถือ มาดูกันว่าถ้าเราจะซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี รุ่นนี้ซื้อแบบไหนนะครับที่จะคุ้มที่สุดเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้าจี ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน Last Mobile ซึ่งก็เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับ ถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี นะครับ เป็นรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ซื้อร้านนี้นะครับ มีหัวชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีแถมให้ไปด้วย ตอนนี้ Lazada มีการจัดโปรโมชั่น Payday นะครับ ลดราคาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม แล้วก็ยังมีโปร Last Flash ช่วยเปย์ให้ด้วยนะครับ Lazada ช่วยคุณจ่ายเพื่อราคาที่ดีขึ้น จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง รวมไปถึงการผ่อนนะครับ ก็เลือกผ่อนได้ ก็จะมีให้เลือกสองสี ก็คือสีเขียวอ่อน แล้วก็สีดำ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สอง สำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ จอใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ มือถือสเปคคุ้ม สามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วย ตัวเครื่องรับประกันศูนย์นะครับจากราคาปกติ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ร้านนี้ลดราคาพิเศษเหลือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินเหมือนกันนะครับ เก็บปลายทางได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้ อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ขายโดยทางร้าน Samsung Official โดยตรงนะครับ ใครอยากจะสั่งกับ Samsung โดยตรงก็กดที่ลิงก์ที่ สาม ของ Lazada นะครับ ซื้อกับร้านนี้รับฟรีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ยังลดให้ทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถผ่อนกับ Lazada Pay Later ได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด สิบสอง เดือนในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่น Payday แล้วก็มีโปร Last Flash ช่วยเปย์นะครับ ลดเพิ่มให้อีกนะครับ ราคาตรงนี้ขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าใช้คูปองราคาอาจจะเหลือเพียงประมาณ สองถึงสามพัน บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งทำได้ทั้งหมด สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านนะครับ ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ สำหรับร้านแรกร้านนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ เครื่องศูนย์ไทย หนึ่ง ปี เขาบอกว่ามีโหมดป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับ อัปเดต Android ได้ สี่ เวอร์ชัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ ห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อวันนี้นะครับสำหรับโปรปีใหม่นะครับลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเหลือเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งทำได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งส่วนลดตรงนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับรุ่นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องประกันศูนย์ มือถือ Samsung กล้องสวยชาร์จไวนะครับ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง ผ่อนได้ หก เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทต่อเดือน ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับ มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องศูนย์แท้รับประกันศูนย์ไทยนะครับ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพันเก้าสิบ บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สิบ เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ สามร้อยเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง สแกนผ่าน คิว อาร์ Code ทำได้ทั้งหมด มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี นะครับ โปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จาก Shopee ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ในช่วงสิ้นปีหรือว่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac ห้า จี Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ห้า จี แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งานน้อยกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปนะครับ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โปรพิเศษราคาพิเศษมีให้สำหรับลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อได้ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ส องพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A ศูนย์หก ห้า จี RAM สี่ ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สี ส่วนลดมีให้นะครับ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่ม สามร้อย บาท ใส่โค้ด เอส เอส สามร้อย นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นก็จะมีให้เลือก สอง สี โปรโมชั่นเด็ดรายเดือนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคา มาดูกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปร สามร้อยเก้าสิบเก้า ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าใหม่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าร้อยสามสิบห้า บาท อีกโปรหนึ่งเป็นโปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา หก เดือนเท่านั้น เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ายค่ายออนไลน์ก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ห้าร้อยสามสิบห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือน ส่วนสัญญา หก เดือน ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ศูนย์หก ห้า จี ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็ลูกค้าของ ais ก็จะมีให้เลือก สอง สีความจุมี สอง ความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก ห้า จี นะครับ โปรช่วงสิ้นปีนะครับ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ